มองหารถขุดอยู่มาที่นี่ครับพานทองชลบุรี มีให้ลูกค้าเลือกหลายรายการเลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์สามตัน สองตัน หนึ่งตัน หกตัน เจ็ดตัน แปดตัน มีมาให้ครบๆเลย ก็มาชมกันเลยครับผมเช้าๆแบบนี้ยันมาวีโอสามสิบขนาดสามตัน รุ่นใหม่ขนย้ายง่ายใช้งานดีครับ รุ่นตลาดเลยคันนี้ สองแสน ต้นๆนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้เลย ถัดมาเป็น ไอ เอช ไอ สามสิบห้า เจ เอ็กซ์ คันนี้ สามจุดห้า ตันได้แท็กเหล็กครับ ทรงกลมกระทัดรัดคล่องตัวเครื่อง Isuzu เครื่องเดิมปั๊มเดิม แล้วก็ boom arm สามารถยืดได้ถึง หก เมตร มีลาย piping พร้อม สวยๆ แบบนี้ขายเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาเป็น พี ซี หกสิบ เจ็ด ให้ดูภายในกันเลยดีกว่าครับ ภายใน control สั่งการด้วยน้ำมัน ซ้ายขวาเบาะใหญ่นั่งสบายมีที่วางแขนได้นะครับผม แล้วก็ boom arm ยาวสีสันสวยงามสีสันเดิมๆ ขนาด หก ตันแต่ได้เกือบ เจ็ด ตัน คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรมาจับจองได้ครับ ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ คันต่อมาเป็น โกเบ เอส เค หกสิบ ซี ตัวนี้ได้ใบดันครับผมแถมเกียร์ยางให้ใหม่ ตู้เก๋งสภาพสวยนะครับ ภายในที่คุณลูกค้าถามหาต้อง คันนี้เลย นี่เลยครับผม control น้ำมันปั๊มนิ้ว boom arm ตักขึ้นหกล้อได้แน่นอน ท่านใดสนใจ ก็จับจองมาได้ครับ คันไหนถูกใจก็จับจองมาได้เลย มีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถขุดกับสองรถสวยได้นะครับผม ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ กดไลค์ กดแชร์ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่จะได้ไม่พลาดกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ